ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross รถ SUV ขนาด Compact ที่ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่า Toyota รู้ใจผู้ขับขี่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ด้วยพื้นฐานจากชื่อเสียงอันแข็งแกร่งของ Corolla รุ่นนี้ผสมผสานความอเนกประสงค์ ความประหยัดน้ำมัน และความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว สำหรับปี สองพันยี่สิบหก Toyota ได้ปรับปรุงรายละเอียดให้ดูทันสมัยมากขึ้น เพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ และพัฒนาประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าในตลาดรถ SUV ขนาดเล็ก ตั้งแต่แรกเห็น สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross มาพร้อมดีไซน์ที่ดูมั่นใจ แต่ยังคงความเรียบง่าย ด้านหน้าถูกปรับให้ดูเฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกกว้างและหรูหราขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางเชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลงตัว ทำให้รถดูทันสมัยและสปอร์ตเล็กน้อย โดยไม่ดูดุดันเกินไป ฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายชัดเจนช่วยเพิ่มมิติให้ตัวรถ ขณะที่กันชนล่างเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่ง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่สะอาดตา ซุ้มล้อที่ขยายเล็กน้อยช่วยเพิ่มความสปอร์ต ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วตามรุ่นย่อย ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ และรูปทรงที่ดูเรียบร้อยลงตัว โดยรวมแล้วอาจไม่ใช่รถที่หวือหวาที่สุดในกลุ่ม แต่ให้ภาพลักษณ์ที่ดูภูมิฐาน ใช้งานได้จริง และเหมาะกับผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross เน้นความสะดวกสบายและการใช้งานที่ง่ายเป็นหลัก การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ เป็นระเบียบ เข้าใจง่าย ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่คุ้นเคย แผงแดชบอร์ดดีไซน์เรียบง่าย แต่ทันสมัย วัสดุภายในในรุ่นสูงให้สัมผัสที่นุ่มขึ้น ขณะที่ยังคงความทนทานสำหรับการใช้งานระยะยาว ตรงกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น ระบบ Infotainment ตอบสนองรวดเร็วและใช้งานง่าย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสะดวกโดยไม่ต้องใช้สาย หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลได้รับการพัฒนาให้แสดงผลชัดเจน และปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการ รุ่นสูงอาจมาพร้อมเบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะหน้าปรับอุณหภูมิ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน และระบบเสียงคุณภาพสูง พื้นที่เบาะหลังมีระยะวางขาที่เพียงพอสำหรับรถในระดับเดียวกัน พื้นห้องโดยสารด้านหลังที่เรียบ ช่วยเพิ่มความสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ สามารถบรรทุกของใช้ในชีวิตประจำวันหรือกระเป๋าต่างทางได้อย่างสบาย และเมื่อพับเบาะหลังลงจะเพิ่มพื้นที่ได้มากขึ้น เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็ก หรือผู้ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง ด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross ยังคงเน้นความประหยัดและความน่าเชื่อถือ รุ่นมาตรฐานคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล การตอบสนองของเครื่องยนต์ราบรื่น เหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางประจำวัน สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันมากขึ้น รุ่น Hybrid ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ โดยผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้การเร่งในความเร็วต่ำที่ดีและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีให้เลือกในบางรุ่น ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องขับขี่บนถนนเปียก หรือสภาพถนนที่ลื่น ในการขับขี่ Corolla Cross ให้ความสำคัญกับความนุ่มนวลและเสถียรภาพ ระบบการสั่นสะเทือนถูกปรับจูนให้ซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้การขับผ่านถนนขรุขระในเมืองรู้สึกสบาย พวงมาลัยน้ำหนักเล็ก ควบคุมง่าย เหมาะกับการขับในพื้นที่แคบหรือการจอดรถ แม้จะไม่ใช่ SUV สายสปอร์ต แต่ก็เข้าโค้งได้มั่นคง และห้องโดยสารค่อนข้างเงียบในความเร็วสูง ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดยังคงมีมาให้ เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับสายตาในรุ่นสูง ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและผ่อนคลายมากขึ้น ในด้านราคา สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross คาดว่าจะยังคงตั้งราคาแข่งขันได้ในตลาด SUV ขนาดเล็ก รุ่นเริ่มต้นน่าจะมีราคาที่เข้าถึงง่าย เหมาะกับผู้ที่กำลังมองหา SUV คันแรก รุ่น Hybrid และรุ่นสูงที่มีอุปกรณ์ครบครัน จะมีราคาสูงขึ้นตามอุปกรณ์ แต่ยังถือว่าคุ้มค่าเมื่อพิจารณาจากความทนทาน และมูลค่าขายต่อที่ดีของ Toyota ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาโดยทั่วไปอยู่ในระดับสมเหตุสมผล และชื่อเสียงความทนทานของแบรนด์ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานระยะยาว โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross ยังคงเป็น SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ให้ความสมดุลระหว่างความสะดวก ความประหยัด เทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือ แม้อาจไม่ใช่รถที่แรงที่สุด หรือโดดเด่นที่สุดในกลุ่ม แต่โดดเด่นในเรื่องความไว้วางใจและง่ายต่อการเป็นเจ้าของ หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกระทัดรัด ที่ใช้งานได้หลากหลาย และดูแลรักษาง่าย Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างจริงจัง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณที่รับชม